สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ไบนะครับวันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Triumph นะครับ Street Twin นะครับปี 2017 สภาพ ป้ายแดงก็คงไม่ใช่ต้องบอกว่านี่คือสภาพโชว์รูมเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งมาเพียง 400 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับและที่สำคัญครับคันนี้ครับเป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวครับเอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับไปชมกันเลยครับผม มาเลยฮะ รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง 483 กิโลเมตรแท้นะครับร้านเราครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับนี่ครับปลอกแฮนด์เดิมๆนะครับมือเบรกมือคลัตช์เดิมประกับไฟฟ้าเดิมนะครับนี่สภาพเหมือนใหม่เลยครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับเห็นไหมฮะประกับคันเร่งเดิมๆครับมือเบรกเดิมไม่มีคดไม่มีงอเลยนะครับคันนี้ยังเป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับมาพร้อมกับสติ๊กเกอร์ warning แบบครบๆเลยนะครับ ตัวถังเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยยุบลักยิ้มใดทั้งสิ้นเลยนะฮะแล้วก็นี่ครับเบาะนั่งครับนี่ฮะเดินด้ายสีขาวครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีขาดนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับไม่มีรูเลย นะฮะในส่วนของถ้วยไม้ด้านหน้าครับก็เดิมๆครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รอยล้มแปะไม่มีนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับ นี่ครับ เหมือนไฟใหม่เลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหไฟเลี้ยวคูหน้าใสๆเลยนะครับบางโคลนหน้าเดิมนะครับคันนี้ยังเป็นยางเดิมอยู่นะครับนี่ครับ400 โลนะครับยางต้องเป็นสภาพนี้นะฮะเห็นไหมครับให้ดูใกล้ๆนี่คือ400 กิโล นี่ครับ โอ้โห ตัววงล้อด้านหน้าครับไม่มีรอยถอด นะครับรอยถลอกไม่มีเลยนะครับพูดง่ายว่ารถคันนี้ยังไม่เคยถอดล้อหรือว่าขยับน็อตแม้แต่ตัวเดียวครับนี่ฮะ นี่ครับ หม้อน้ำเดิมสวยนะครับแห้งๆใสๆดูหน้าเครื่องนะครับเห็นไหมครับดูคอท่อนะฮะเห็นไหมครับนี่ฮะ สวยใสเหมือนใหม่จริงๆครับคันนี้ นี่ครับที่เครื่องเต็มๆครับไม่มีแตกหักแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ โอ้โหคันนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับยังเป็นท่อเดิมอยู่นะฮะนี่ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันครับผม นี่ครับเป็นไงบ้างโอ้โห อ่ะครับมาในส่วนของ โซ่เตอร์ครับเดิมๆนะครับติดรถมาจากศูนย์ครับสวยใสแน่นอน ดูยางด้านหลังนะครับนี่ครับนี่คือ400กิโลเมตรแท้นะครับต้องเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ หมายเลขทะเบียนสวยด้วย169นะครับปั้นท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับเห็นไหมครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ อ้าวมาในส่วนของด้าน ซ้ายบ้างนะครับนี่จานเบรกด้านหลังนะครับจานเบรกด้านหลังนี่เป็นแค่รอยจริงๆนะครับเห็นไหมครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นี่นะครับ โอ้โหนี่ตัวท่อฝั่งซ้ายไม่มีรอยเลย นะครับนี่ครับ กระเป๋าด้านข้างครับพร้อมกับโลโก้นะครับนี่ Street Twin นะครับ นี่ครับแล้วก็นี่ครับแกงเครื่องฝั่งซ ซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับ หน้าเครื่องนี่แห้งๆใสๆเลยครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ โอ้โหสวยใสจริงๆครับคันนี้ นี่ครับ จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเป็นแค่รอยจริงๆครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าก็ไม่มีรอยเลยครับคาลิปเปอร์หน้าเดิมไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะครับอยู่ที่ 95% นะครับเอาไปเลยครับ 95% ครับคันนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับ รายละเอียดตัวรถราคาเงินดาวน์เงินผ่อนครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นใครมีรถบิ๊กไบค์นะครับอยากอัปเกรด อัพ CC อยากเปลี่ยนแนวมาเลยครับรับทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจครับรีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามมาได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับสุดท้ายนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ